ค่ะกับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทั้งบ้าน FC ทุกท่านค่ะ ค่ะมื้อนี้กะมาพบกับเจข้ามสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้เจข้ามสามตัวเต็งก็เลยมาติดตามเรื่องเล่าวความฝันกับตาปอค่ะตาปอนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นฝันเห็นปูเนาะค่ะที่ย่างมาเนาะค่ะกะเขียนเลขให้แล้วก็เอามาใส่มือของตาปอค่ะสามโตวเข่งๆเลยค่ะท่านผู้ชม ความฝันของตาปอสิเป็นจังใดเป็นไปเป็นมาแนวใดกะบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะเฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของตาปอพร้อมๆกันเนาะค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะตาปอค่ะ
อ่าสวัสดีสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะตาปอค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็เดินทางมาติดตามตัวเลขความฝันของตาปออีกคือเก่าเนาะค่ะ ได้ยินมาว่านี่คุณตานี่เพิ่นฝันแล้วค่ะท่านผู้ชมงวดนี้ได้เป็นโตเป็นตนค่ะ ตัวเลขแนวทางของคุณตาปอสิเป็นตัวใดก็ให้คุณตาปอเล่าให้ฟังเนาะค่ะ คุณตาฝันว่าจั่งใดคะ
ฝันผีพ่อใหญ่พ่อใหญ่ปูเรามา
ค่ะ
เรามาถามข่าวหลานนี่ล่ะ แนวเราเคยเลี้ยงแต่แล้วน้อยพุ่นน่ะ
ค่ะ
ญาติกันไปญาติกันมากับแต่แม่อยู่
ค่ะ
อืม
<laughs> อยู่คนละบ้าน
ค่ะ
กันเพิ่นมาหน้าว่าซั่นก็มาเอาหลานเมื่อพุ่นเมื่อเล่นอยู่พุ่น
ค่ะ
จังว่าโหก็ฝันเห็นดาวเลย
ค่ะ
พ่อใหญ่เพิ่นเสียชีวิตไปเลยเนาะ
เออ เสียแล้วพ่อใหญ่ปู่
อืม ค่ะ
ตัวนี้พ่อใหญ่ปู่ปู่เพิ่นป่วยแห้งๆให้เจ้าพ่อไปลาสิกให้แต่เป็นเณรพุ่น
อืม อ๋อ
สิกออกมาว่าก็วิดเขตวัด
เพิ่นเพิ่นป่วยอยู่ในในผ้าเหลืองเลยบ่ค่ะ
เพิ่นนะเพิ่น บ่อัน
สมัยคุณตาบวชเป็นเณร
ลาวนั่น เออ ทางนี้บวช
อ๋อ
ค่ะ
บวชเป็นเณร
ค่ะค่ะค่ะ
บัดนี้ปู่นี่เพิ่นป่วยแรง
เพิ่นป่วยแห้ง
อืมค่ะ
คุณตาก็เลยสิลาสิกขานี่ไปเบิ่งปู่
เพิ่น เพิ่นไล่ไล่ถ้าพ่อนั่นไปลาสิกให้เลย
อื ม ค่ะ
มาก็บ่ทันดอก แนวตะกี้มันสามคืนเพิ่นยังให้ออกจากวัดเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
สามคืน
เพิ่นมาเพิ่นว่าจั่งใดคุณตา
มาอู้ไปถามข่าวนั่นนี่ซื่อนี่ล่ะอยู่ดีมีแห้งบ่เราอะคอยอยู่อยู่ตัวเราพ่อว่า
ฝันที่
พอมาพ่อก็บ่มีหยังดอกให้เราอะเอานี่เพิ่นว่า
อืม
เขียนใส่กระดาษให้
อืม
กำเอาเราอะเราเลียวใส่มือกำเลย
เขียนใส่กระดาษเอามาใส่มือให้
เออ
อ๋อ
ก็ฝันบ่ยาวได
ค่ะ เพิ่นเอาให้แล้ว
กำเด้
คุณตานี่ เพิ่นออกหนี้ไปจังได้เปิดมือเบิ่งบ่ค่ะ
เออเพิ่นเพิ่นกลับไปแล้วว่านี่จั่งสิไล่มาเปิดเบิ่งนะ
อืม
ค่ะ
เปิดเบิ่งมันเป็นเลข860
แปดหกศูนย์
แปดหกศูนย์
เออ
ค่ะ
จั่งว่าว่ามันอันนี้อยู่บ่รึมันสิเป็น806เนาะจั่งว่าว่าอยู่
ก็กลับดินเนาะค่ะเนาะก็กลับเอาค่ะ
เออมันมันสิกลับคือแต่กี้นะ
ค่ะกลับเอา
เออ
หมุนเล่นเอาเนาะค่ะเนาะ
เออ เออ เอา8 806
แปดศูนย์หกนำเนาะ
เออ ไว้นำแหน่
ค่ะ เพิ่นมาเขียนให้คุ้มเดียวนี่
คุ้มเดียวนี่ติ
อืม
ค่ะ
เพิ่นมากับไผค่ะคุณตา
มาผู้เดียวเพิ่น
เพิ่นมาผู้เดียวเพิ่น
เออ
เพิ่นมานี่เพิ่นย่างเขามาเฮือนเลยบ่หรือเพิ่นยืนอยู่ข้างนอก
เออเพิ่นอยู่ทางนอกนี่ล่ะเพิ่นบ่ได้เข้ามาในดอก
อืม
เพิ่นยืนอยู่หน้าบ้าน
เออ
เพิ่นเดินใส่บ่
เพิ่นเอิ้นใส่ล่ะ
คุณตาก็ออกไปหาพ่อบ่
เออ เออน้อยๆเพิ่นว่ามาเอานี่นำพ่อเพิ่นว่าเลาเอิ้นแต่พ่อนะพ่อใหญ่นั่น
ค่ะ
อืมค่ะ
เลาเคยเลี้ยง
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นว่า
ฮักหลายจนเอิ้นพ่อ
อืม
เพิ่นมาเพิ่นก็ว่าเพิ่นบ่มีหยังมาให้
เออบ่มีหยังมาให้
เพิ่นก็เลยเขียนเลข แล้วก็เอายัดใส่มือให้
เออเพิ่นเขียนเลขใส่มือให้บาดเพิ่น
โตสีหยังคุณตา
ก็สีน้ำเงินธรรมดานี่ล่ะ
ที่ปกติเนาะ
อืม
เออปกติ
ก็บ่แดงเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
อืม
อายุเพิ่นตอนเพิ่นเสียจำได้บ่
โอ๊ยจำบ่ได้เด้อแนวมัน
จำบ่ได้
เพราะว่า
แต่น้อยแรง
เลยเนาะ
เพิ่นเฮิงนะบ่เพิ่นเสียเฮิงแล้ว
เออ
ตั้งแต่เสียก็บ่ฝันเห็นจักเทื่อ
บ่เราก็ฝันเห็นนี่ล่ะ
อืม
ก็แสดงว่าเพิ่นก็สิมาเยี่ยมมายามเนาะคุณตาเนาะ
สิแม่นหั้นล่ะคือ
ค่ะก็สิมาให้โชคให้ลาภนำนี่ล่ะเนาะ จั่งว่าได้เขียนเลขเขียน
อืม จั่งว่าว่า
ตัวเลขให้ใส่มือให้
เพิ่นมาให้โชคบ่จั่งว่าว่า
ก็บ่แน่เนาะ
แต่ว่าบ่ทันให้เสี่ยงเบิ่งเลยล่ะ
ค่ะก็จั่งใดก็ให้คุณตาเอาไปเสี่ยงเบิ่งเนาะค่ะเนาะแอดเองก็สิมาติดตาม
อืมให้ให้เสี่ยงเบิ่งเบิ่งซะก่อน
อีกคลิปหนึ่งว่าเสี่ยงตัวเลขแล้วสิฝันจั่งใดสิอยู่บ่
อืม
เพิ่นสิมาย้ำตัวเลขอีกบ่
เออ
บัดนี้บ้านเลขที่นี่บ้านเลขที่เท่าใดคุณตา
เอา107คือเก่าหั้นล่ะ
หนึ่งศูนย์เจ็ดค่ะ
บ้านเลขที่หนึ่งศูนย์เจ็ดเนาะค่ะเนาะ
ก็เอาไปตัดเด่นเนาะค่ะเนาะ
เพิ่นเขียนให้ก็แปดหกศูนย์
ค่ะ
860บาดมันสิกลับก็สิ
ขึ้นกันแต้มหนึ่งเนาะ
มันก็สิมากลับบาดนี้ก็สิ
ค่ะหกศูนย์เจ็ดศูนย์
806ข้อยย้านมันกลับคืองวดเบิ่งหนึ่งหั้น
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ งวดบางหันกะกลับเนาะ
เออ
ค่ะ
หนึ่งเจ็ดศูนย์บ้านเลขที่เนาะ
ย่านกลับแปดศูนย์หกเนาะ
อืม
ค่ะ
บัดนี้
แต่ว่าละระวังหกแน่ล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ระวังหกแน่
บัดนี้เพิ่นเอาให้แล้วเพิ่นว่าจั่งใดต่อคุณตา
เพิ่นก็บ่ว่าจั่งใดเลาก็กลับเมือ
อืม
ค่ะแปดแปดศูนย์หกเป็นตัวกันแม่นบ่ค่ะ
เลาว่า เออต้องกันไว้เออ
ค่ะ
เพราะว่าให้ให้กลับไปจั่งซี้ล่ะ
ค่ะ
ย้านย้านตัวนี้มันวิ่งเข้ามาใส่จั่งซี้
อืมกันไหวเนาะ
ค่ะค่ะ
เออ
แปดศูนย์หกนี่ คือกัน
เห็นบ่ซุก่อนนี่ มันฝันดีดีเห็นบ่ล่ะ
ค่ะ
มันสองมันวิ่งมาใส่กลาง
ค่ะ
ค่ะ
มันออกเลขสามตัวนั่นติล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
โอ้
ออกเลขท้ายสามตัวลอตเตอรี่เนาะ
อืม
คุณตาเนาะเลขความฝันของคุณตา
สามตัวลอตเตอรี่
เป็นเลขท้าย
อืม
หมุนสองครั้งเนาะ
หมุนสองก็
ค่ะ ถ้าผู้ใด
จั่งว่าว่าย้านย้านย้านมันเป็นจั่งซั้น
ค่ะ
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 ถ้าผู้ใดได้ดึงลอตเตอรี่ไว้ก็สิมีโชคลาภกับคุณตาอยู่เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเลขที่คุณตาแบ่งปันไปงวดว่างหั้นก็เข้าเลขท้ายสามตัวค่ะท่านผู้ชม หมุนสองครั้งค่ะ ความฝันของคุณตามีหยังเพิ่มเติมบ่
ก็บ่มีแล้วบัดให้เสี่ยงเบิ่งซะก่อนเอา
ค่ะ
ค่ะ
ชุดนี่ล่ะไปพิจารณาเบิ่ง
ค่ะ
FC เพิ่น
ค่ะ
ค่ะ
สำ
จั่งใดเพิ่นสิมักบ่
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณตาปอหลาย ๆ ค่ะ ที่มาแบ่งปันแนวทาง ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่
อ่าขอบคุณ
ค่ะขอบ
ะ
ขอบคุณขอบคุณ
คุณค่ะ
คลิปเพิ่นอยู่พู้นบ่
ใจดี
ค่ะคลิปนี้เราก็มาสรุปตัวเลขของตาปอเนาะค่ะตาปอนี่เพิ่นฝันค่ะ ฝันเห็นปูเนาะค่ะที่เลี้ยงเพิ่นมาแต่น้อยเนาะค่ะ เพิ่นก็ได้มาถามข่าวถามข่าวกับตาปอค่ะ เพิ่นก็ยืนอยู่หน้าบ้านเนาะค่ะ เพิ่นก็เขียนเลขใส่มือให้ตาปอเนาะค่ะ เพิ่นก็ให้แนวทางเข้ามาเนาะค่ะ ตัวเลขของเพิ่นก็แปดหกศูนย์ค่ะ เพิ่นก็กันไว้แปดศูนย์หกค่ะกะบ้านเลขที่เพิ่นก็หนึ่งเจ็ดศูนย์ค่ะหนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดค่ะก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ ค่ะโชคโชคมันมันนำลำรวยๆแห้งๆ ปังๆ ไปกับความฝันของตาโปเนาะค่ะ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เจข้ามสามตัวเต็งน้ำนี้เด้อค่ะ ค่ะถ้าผู้ใดยังมาทัดกดติดตามกับเจข้ามขอฝากช่องค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เจข้ามสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีค่ะ